สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นอนุบาล 3 และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ คุณครูนะคะขอแนะนำตัวเองก่อนนะคะ คุณครูชื่อคุณครูสุภาพรเขียนอักษรนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูเบนก็ได้ค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกันเป็นคลิปที่ 2 แล้วค่ะ จะมาทบทวนเกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องของ พยัญชนะและสระไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าคลิปแรกเนี่ยคุณครูนะคะให้เด็กๆทบทวนเองเกี่ยวกับพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกทั้ง 44 ตัวใช่ไหมคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาอ่านออกเสียงตัวพยัญชนะ และเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับสระไทยที่เด็กๆควรรู้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆเด็กๆสังเกตนะคะ สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่นะคะ เราจะเรียกว่าพยัญชนะไทยนั่นเองค่ะ เด็กๆคนไหนรู้ไหมเอ่ยว่าพยัญชนะไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ตัวคะเด็กๆ 44 ตัวนั่นเองค่ะ พยัญชนะไทยของเรานะคะ มีทั้งหมด 44 ตัวค่ะ การออกเสียงนะคะ แล้วก็วิธีการเขียนเนี่ยจะมีความแตกต่างกันออกไปค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทบทวนไปพร้อมกันเกี่ยวกับการออกเสียงพยัญชนะไทยค่ะ ให้เด็กๆฟังคุณครูออกเสียงก่อนหนึ่งครั้งนะคะกอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ดอชฎา ตอประตัก ฐอฐาน ทอมณโฑ ถอผู้เฒ่า นอเณร ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ธอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤๅษี สอเสือ หอหีบ รอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังเสียงที่คุณครูออกให้เด็กๆฟังไหมคะ เป็นเสียงที่แต่ละตัวเนี่ยบางตัวอาจจะมีเขียนคล้ายกันนะคะ แต่วิธีการออกเสียงเนี่ยบางตัวก็จะมีลักษณะที่ออกเสียงคล้ายกัน แต่วิธีการเขียนเนี่ยแตกต่างกันค่ะ เด็กๆอยู่บ้านนะคะ อย่าลืมทบทวนการออกเสียงกอไก่ถึงฮอนกฮูกไปพลางๆด้วยนะ พอเรามาเจอกันตอนเปิดเทอมเนี่ย เราจะได้เขียนได้นะคะ ต่อไปค่ะ ต่อมานะคะเป็นเสียงสระนั่นเองค่ะ สิ่งที่เด็กๆเห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ เรียกว่าสระไทยนั่นเองค่ะ แต่มีเด็กๆคนไหนรู้บ้างเอ่ยว่าสระไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่เสียงคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่าว่าเสียงสระเนี่ยมีทั้งหมดกี่เสียงนะคะ มีทั้งหมด 32 เสียงนั่นเอง แต่สระเนี่ยที่เด็กๆปฐมวัยจะต้องรู้จักนะคะ ก็คือ 8 สระต้นๆค่ะ นั่นก็คือสระที่อยู่แถวบนทั้งหมดนะคะ 8 สระนี้นะคะ เด็กปฐมวัยเนี่ยจะต้องรู้และออกเสียงได้ค่ะ ว่าสระแต่ละตัวเนี่ยคืออะไรและออกเสียงอย่างไรนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆเนี่ยมาออกเสียงเกี่ยวกับสระทั้ง 32 เสียงนี้ค่ะ ถ้าเกิดเด็กๆพร้อมแล้วอ่านตามคุณครูทีละตัวนะคะ สระแรกนะคะ สระอะ สระอา สระอิ สระอี สระอึ สระอือ สระอุ สระอู สระเอ สระเอ สระแอ สระแอ สระโอ สระโอ สระอ สระอ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย สระเอือ สระเอือ สระอัว สระอัว สระอำ สระไอไม้ม้วน สระไอไม้มาลัย สระเอา ลึ รือ ลึ ลือ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เสียงสระทั้ง 32 เสียงนี้ยากกันไหมเอ่ย ให้เด็กๆฝึกบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพยัญชนะหรือสระนะคะ ถ้าว่างๆนะ ให้เด็กๆเนี่ยมาเปิดย้อนดูคลิปของครูเบนได้นะคะ ให้เด็กๆเนี่ยออกเสียงสระตามทีละตัวค่ะ พอเด็กๆอ่านเสียงสระตามทีละตัวแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะเห็นว่าสระแต่ละตัวเนี่ยเขียนอย่างไรนะคะ รูปร่างเป็นแบบไหนนะคะ ที่เด็กๆเห็นอยู่นี้นะคะ คือใบงาน คุณครูจะมีใบงานทบทวนความรู้นะคะ หลังจากที่เราเนี่ยได้ทบทวนเกี่ยวกับพยัญชนะและสระไปแล้วนะคะ จะมีใบงานทั้งหมด2ใบงานค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองคนไหนนะคะ ไม่สะดวกที่จะนำใบงานที่คุณครูแปะไว้ด้านล่างคลิปเนี่ยค่ะ ไปปริ้นนะคะ ให้ผู้ปกครองนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถทำลงในสมุดได้ค่ะ สมุดที่เราใช้กันตอนคลิปแรกค่ะ เราสามารถนำมาใช้ต่อได้นะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ปกครองคนไหนไม่สะดวกที่จะนำใบงานที่คุณครูแปะไว้ไปปริ้นออกมาให้เด็กๆทำนะคะ เด็กๆสามารถนำเนื้อหาในใบงานค่ะ ลงไปวาด ลงไปเขียนลงในสมุดที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างใบงานก่อนค่ะ ใบงานแรกนะคะ จะเป็นใบงานเนี่ยให้เด็กๆระบายสีภาพที่สัมพันธ์กับพยัญชนะตามที่กำหนด พอเด็กๆรู้จักตัวพยัญชนะแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะรู้ว่าสมมติว่าข้อแรกนะคะ คือกอไก่ เด็กๆก็จะไปเลือกระบายสีที่รูปไก่ใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ คือใบงานที่2นะคะ ก็คือให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่รูปภาพที่ประสมสระให้ตรงกับคำตามที่กำหนดนะคะ คำแรกก็คือรูปช้างค่ะ รูปช้างคือตัวอะไรคะเด็กๆ ชอช้างนั่นเองเก่งมาก ชอช้างบวกกับสระอะนั่นเอง แล้วเราก็โยงเส้นไปเลย ชอช้างบวกกับสระอะกลายเป็นชออะชะ เก่งมากค่ะ สองใบงานนี้นะคะไม่ยากเลยค่ะเด็กๆ เพราะว่ามีรูปภาพนะคะ เด็กๆจะได้ทั้งระบายสีแล้วก็ได้ทั้งความรู้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมติดตามคลิปการสอนตอนต่อไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสอนที่เชื่อมโยงมาจากคลิปนี้นะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย